ต้นไม้จะเติบใหญ่เจริญงอกงาม ให้ดอกผลเป็นที่ชื่นใจ นอกจากเรื่องของสภาพอากาศแล้ว สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์ที่คอยสนับสนุนให้ใช้กันให้มาก เพราะใช้แล้วทุกอย่างกลับคืนสู่สมดุล ไม่สร้างผลกระทบข้างเคียงตามมา พูดถึงปุ๋ยชั้นดีตามธรรมชาติแล้ว ทำให้นึกย้อนถึงมนุษย์ ที่ก็อยู่กับปุ๋ยชั้นดี แต่หลายคนกลับไม่รู้ค่าของมัน ของเน่าเสียเป็นปัจจัยชั้นเลิศในการเติบโตของต้นไม้ อย่างไร ของเน่าเสียก็เช่นกันที่เป็นปัจจัยสำคัญในความเจริญขึ้นของมนุษย์ ไม่ได้หมายความว่าให้เราไปบริโภคของบูดเน่านะคะ กำลังสื่อถึงของเน่าเสียของน่ารังเกียจที่มนุษย์ขยะแขยงอยากไปให้พ้น แต่เป็นในมิติของนามธรรมนั่นก็คือความทุกข์ ความทุกข์อุปสรรคสภาพไม่น่าอภิรมย์ทั้งหลายทั้งปวงนี่เองที่เปรียบเสมือนปุ๋ยชีวิต ที่จะช่วยให้ชีวิตเรางอกเงยขึ้นอย่างรวดเร็ว ก้าวกระโดด แข็งแรง ผลิตดอกออกผลจำนวนมาก ขอเพียงเราใช้มันให้ถูกต้อง คือใช้มันเป็นปุ๋ยมองมันเป็นของที่มีประโยชน์ ชีวิตของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายล้วนต้องประสบและผ่านความทุกข์ยาก ปัญหาอุปสรรคนานานับประการมาทั้งนั้น ถึงกับเป็นสิ่งจำเป็นทีเดียว อาจพูดได้ว่า หากใครไม่เคยผ่านความยากลำบากมา อย่าได้ริทำการใหญ่เด็ดขาด สิ่งเหล่านี้แหละที่จะมาช่วยให้เราพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพความเป็นมนุษย์ ให้เราเค้นสมองคิดนอกกรอบเพื่อเอาชนะปัญหาที่รุมเร้าได้ ให้เราฝึกวางจิตวางใจให้ถูก ให้เราฝึกสติในทุกสถาน ให้เรามีสติในการแก้ไขสถานการณ์ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากเราอยู่ในยามปกติ หรืออยู่ในภาวะแห่งความหลงสุข อันเป็นธรรมดาของผู้เสวยสุขอย่างไม่ประกอบด้วยปัญญา ก็ขนาดเหล่าเทวดาเองยังมีข้อเสีย หรือการที่มีความสุขมากเกินไป จนทำให้ไม่มีโอกาสได้เห็นทุกข์ ได้ใช้ความทุกข์ในการพัฒนาไปสู่สิ่งสูงสุด ฉะนั้นจงดีใจเถิด หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ เพราะว่าเท่ากับคุณกำลังตีตั๋ว เดินทางไปสู่การเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้น เพราะนั่นคือสัญญาณแสดงถึงการเตรียมตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตอันใกล้ที่มาทดสอบว่าคุณพร้อมจะผ่านไหม ถ้าพร้อมก็เอารางวัลไปเลย รางวัลจากการเรียนรู้ทุกนั้นอาจทรงค่าสูงสุดในจักรวาลก็ได้ เพราะอาจส่งเราไปสู่จุดที่ไม่มีทุกข์อีกต่อไป เพราะเข้าใจทุกข์อย่างแจ่มแจ้งดีแล้วทุกแง่มุม ยิ้มรับทุกข์ใช้มันให้เป็น ทำให้ได้เหมือนดั่งวลีที่เคยได้ยินว่า แพ้ก็เป็นถ่าน ผ่านก็เป็นเพชร หมายถึงถ่านกับเพชรก็มาจากธาตุคาร์บอนเหมือนกัน แต่โดนความร้อนต่างกัน บอบอกก็กลายเป็นถ่าน ราคาถูกไว้หุงต้มได้ ถ้าโดนกระหน่ำจนผ่านได้ ก็กลายเป็นเพชร เลอค่ามหาศาลทีเดียว หาค่ามิได้ คุณล่ะคะ เลือกจะเป็นถ่านหรือเพชรดี